ทาน3อย่างถ้าเราให้ได้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะ ฟังไปทำใจสบายๆขอให้มีความสุขกันนะ คุณโยม การให้ทานนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งของอย่างเดียวนะ แล้วเราจะให้ทานด้วยอะไรได้บ้างล่ะ ทาน3อย่างนี้เนี่ยถ้าเราให้ได้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มีอะไรบ้างเนี่ยลองไปฟังกันดูนะหนึ่งเลยเนี่ยคือวัตถุทาน สิ่งของเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราสามารถแบ่งปันได้ โดยที่แบ่งปันไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนะ เช่นอะไร สามีหรือภรรยาทำงานเหนื่อยๆมาข้างนอกเนี่ยรินน้ำเย็นๆให้สักแก้วหนึ่งเนี่ยนะให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแบบนี้นะ หรือวันพระวันสำคัญ วันเกิดเป็นต้นเนี่ยพากันเข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทาน แบบนี้เนี่ยบุญก็จะเกิดขึ้นจากวัตถุทานนั่นเองนะ 2 คือธรรมทาน คือการให้ความรู้ที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นครูอย่างเดียวเสมอไปนะ ใครก็สามารถทำได้ เช่น การให้ธรรมะแบ่งปันเรื่องราวดีๆต่างๆ เป็นความรู้ เป็นธรรมทานเนี่ยแบบนี้นะ หรือการที่เราเนี่ยไปแชร์เรื่องราวดีๆ แชร์ธรรมะให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เรารู้จักเนี่ยแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการแบ่งปันธรรมทานเช่นเดียวกันนะ และ 3 คืออภัยทาน จะบอกว่าง่ายก็ไม่ใช่นะ จะบอกว่ายากนี่ก็ไม่เชิงนะ เพราะบางทีถ้าเราโกรธแค้นใครสักคนเนี่ย จะบอกให้เราอภัยให้กับเขาเนี่ย บางทีก็ทำใจยากเหมือนกันนะ ซึ่งวิธีการที่จะช่วยให้เราเนี่ยอภัยได้ง่ายมากขึ้นนะ โดยการเอาหลักพรหมวิหาร4มาจับนะ เริ่มต้นจากเมตตา คือมองเขาเนี่ยด้วยความปรารถนาดี มองเขาด้วยจิตเมตตา และมาด้วยกรุณา และตามด้วยมุทิตานะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยก็ให้เราอุเบกขาปล่อยวางไปเลยนะ ให้กรรมเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมัน เพราะทุกคำทุกการกระทำเนี่ยล้วนมีผลที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งสิ้นนะ เราไปผูกโกรธเขาเนี่ยเหมือนกับจุดไฟเผาตัวเราเองเปล่าๆนะ สู้เราให้อภัยและให้จบสิ้นแบบนี้จะดีกว่านะ ฝากไว้นะ ทานทั้ง3อย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกวันทุกเวลา และยิ่งใครทำได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยบุญที่เกิดขึ้นนะคุณโยม จะนำพาให้ชีวิตของเราเนี่ยพบเจอแต่สิ่งที่ดี พบเจอแต่ความเจริญได้อย่างแน่นอน ลองไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร